เนื่องในวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะครับ วันนี้ World Wetland Day นะครับ แล้วก็เรามีเพื่อนๆที่มีใจอนุรักษ์เหมือนกันกับเราก็ช่วยกันมาปลูกต้นไม้มากันเยอะมากดีใจมากเลยครับ มากันหลายอาชีพ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับต้นลำพูเนี่ยเพื่อนเราก็ให้มาจาก แหลมควายราบพี่เทืองให้มาก็ต้นสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้กำลังปลูกกันอยู่ครับ ต้นลำพูเนี่ยจะช่วยในการป้องกันการกัดเซาะ ริมตลิ่งได้ดีมากนะครับ เราก็เรียกว่าเป็นต้นไม้สร้างแผ่นดิน ซึ่งมัน10 กว่าปีแล้วที่ชุมชนบ้านปากประเรา ได้ปลูกต้นลำพูมา ทำให้ระบบนิเวศ ทำให้ ริมตลิ่งของเราดีขึ้นมากๆครับ ดูเป็นภาพที่น่าชื่นใจมากนะครับ จากต่างประเทศก็มีคนจีนก็มีครับ มีน้องที่เรียนอยู่จากอังกฤษ ร้าน สวนสี แล้วก็มีพี่ธีรพลก็ช่วยเราเสมอสายันจากทชครับดรสายัน ก็เห็นทุกคน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเราก็มีความสุขครับ
ปล่อยเป็ดคืนสู่ทะเล
มาจากบนก้าวนุผมมาลงเล่ช่วยพี่นุ่มมาปลูกลำพู นกกันนี่ครับพ่อเจ้า
รู้สึกได้ความรู้เยอะมากค่ะเพราะมันช่วยการกัดเซาะยังไง แล้วก็ช่วยรักษาระบบนิเวศยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพันไม้ที่ใช้แก้ปัญหา การกัดเซาะชายฝั่งได้ดี ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ
ลงมาดำน้ำปลูกกันแบบนี้นะ เพราะนั้นไม่บ่อยที่จะได้ปลูก
เป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญของคนพัทลุง ที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับ
ช่วยสร้างโลกกับธรรมชาติที่เราต้องการจะอยู่ให้มันยั่งยืน ดีจริงๆครับ เรื่องแบบนี้ เราต้องส่งเสริมให้เด็กรุ่นหลังรักธรรมชาติให้มาก เขาจะได้รู้คุณค่า
ผมเป็นคนจีน I'm from Shanghai. I like this active because we can protect the environment of the ocean, protect the different kind of fish. <laughs> I like this. I like.
ดินนุ่มมากครับแล้วก็ทรายนี่ก็ ดีที่สุดโคลนสบายเท้า
ก็จะเป็นโคลนจากพัทลุงนะคะ วิธีการใช้ก็คือปาดไปที่หน้าใช่ค่ะ
เป็นน้ำที่สะอาดครับแล้วก็เป็น โคลน ที่สะอาดด้วยเพราะมีแร่ธาตุเยอะนะครับ
อยากให้ ใช้ ของที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
มีความสุขมากครับได้ทำสิ่งดีๆให้กับธรรมชาตินะครับ
อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลทะเลนะคะ
ก็เลยมาได้ทราบอีกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยทะเลสาบสงขลาไม่ใช่มีแค่3น้ำมันจะมี4น้ำนะฮะเพราะน้ำที่4คือน้ำใจ
เราคาดว่าต้นไม้เราจะโตแล้วก็ ช่วยปกป้องสวนพฤกษศาสตร์ปกป้องป่าสงวนแห่งชาติคลองยวนแล้วก็ปกป้องชีวิตพวกเรา ครับ
ใหญ่มาก ดูดิ